สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Royal Casino นะครับ เกมสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และก็ iOS เลยนะครับ โดยเกมนี้สามารถหาเงินจริงๆได้นะครับ โดยการนำชิปในเกมไปขายในราคา 1 ล้านชิปเท่ากับ 100 บาท หรือสามารถนำชิปไปแลกรางวัลเป็นบัตร True Money ได้ตั้งแต่ราคา 50 บาท ยัน 500 บาท รวมถึงมีโทรศัพท์มือถือสร้อยทองให้แลกเป็นรางวัลจากชิปด้วยนะครับ และวิธีที่ผมนำมาบอกวันนี้ก็จะเป็นวิธีได้รับชิปฟรีๆ โดยไม่ต้องเข้าเล่นเกมแม้แต่เกมเดียวเลยครับ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบเล่นเกมแนวพนันคาสิโนนะครับ แต่อยากหารายได้เสริม ผมก็จะมีวิธีหาชิปฟรีๆ โดยไม่ต้องเข้าไปเล่นเกมคาสิโน และเราก็จะได้ชิปฟรีๆ ทุกๆวันเพื่อนำไปขายหารายได้ได้เลยครับ เนี่ยเราก็ล็อกอินก่อนจะด้วย Facebook หรือด้วย LINE ก็ได้นะครับอันนี้ของผมจะล็อกอิน ID ใหม่ด้วย Facebook นะครับนี่ครับพอเราล็อกอิน Facebook เสร็จนะครับ เริ่มเข้ามาในเกมเนี่ยเราก็จะมีชิปอยู่ติดตัวอยู่แล้ว 20,000 ชิปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่ตรงกิจกรรมตรงนี้ครับ แล้วก็กรอกรหัสไปครับ รหัสตามนี้เลยนะครับ PMC 2923230 ครับ กรอกรหัส PMC 2923230 ลงไปเลยนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นว่าคุณถูกโปรโมทแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเรามาดูที่กล่องจดหมายนะครับ จะมีชิปเข้ามาอีก 100,000 ชิปให้เราเล่นฟรีๆเลยครับ นี่ได้มาแล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เรากรอกรหัสโปรโมชั่น PMC 2923230 ไปแล้วก็ได้รับชิปมาฟรีทางกล่องจดหมาย 100,000 ชิปนะครับ ตรงกิจกรรมหน้าระบบโปรโมชั่นเนี่ยก็จะขึ้นว่าคุณถูกโปรโมทแล้ว ซึ่งก็คือรหัสโปรโมชั่นเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีเงินทั้งหมดเนี่ยชิปทั้งหมด 120,000 ชิปครับ ก็ได้มาจากรหัสโปรโมชั่นเมื่อกี้ 100,000 ชิป แล้วก็ได้มาจากการสมัครสมาชิกครั้งแรกนะครับ 20,000 ชิป ต่อมาผมก็จะแนะนำวิธีการรับชิปฟรีนะครับ ซึ่งชิปฟรีเนี่ยเราก็จะสามารถรับได้ทุกๆวันเลยนะครับ โดยเข้ามาตรงเมนูชิปฟรีด้านล่างนี่ครับ พอเราเข้ามาเราก็เจอกับวงล้อแจ็คพอตนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 ระดับ แล้วก็มีรางวัลแจ็คพอต 80% ตรงกลางอีก 1 ระดับนะครับ โดยรางวัลแจ็คพอต 80% ตรงกลางเนี่ย มันจะคำนวณตามจำนวนแจ็คพอตด้านบนที่เราเห็นวิ่งๆอยู่นะครับ ตอนนี้มี 49 ล้าน ถ้าเราได้รางวัลแจ็คพอต 80% เท่ากับเราก็จะได้ประมาณ 40 ล้านชิปครับ แล้วก็ไอแต่ละชั้นเนี่ยมันจะมีสิทธิ์ลุ้นตามระดับ VIP ของเรานะครับ นี่ครับ ก็ชั้นนอกสุดก็คือไม่ต้องเป็นระดับ VIP ก็สามารถลุ้นได้ครับ ส่วนชั้นที่ 2 ก็จะ VIP 1 ขึ้นไป ชั้นที่ 3 ก็จะต้อง VIP 3 ขึ้นไป ชั้นที่ 4 ก็ต้อง VIP 5 ขึ้นไป แล้วก็ชั้นสุดท้ายตรงกลาง ซึ่งเป็นรางวัลแจ็คพอต 80% เนี่ย เราต้องมี VIP 10 ขึ้นไปครับ และก็จำนวนที่เราหมุนฟรีเนี่ย ถ้าตั้งแต่ VIP 0 ถึง 9 เราก็จะได้รับการหมุนฟรีวันละครั้ง ถ้า VIP 10 ถึง 14 เราก็จะสามารถหมุนฟรีได้วันละ 2 ครั้ง และถ้า VIP 15 ขึ้นไป เราจะสามารถหมุนวงล้อฟรีได้วันละ 3 ครั้งเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหมุนวงล้อให้ดูนะครับ อันนี้ผมเป็น VIP 0 เพิ่งสมัครใหม่ ก็ยังไม่สามารถลุ้นระดับกลางๆได้นะครับมาผมได้ลุ้นแค่ชั้นนอกสุดนะครับ พอเราหมุนได้ 4,500 เราก็ได้ชิปฟรีมา 4,500 ชิปนะครับ และขั้นต่อๆไปเนี่ยเราก็จะต้องเสียเงินหมุน 30,000 ชิปนะครับ ซึ่งถ้า VIP เรายังไม่สูงอะผมว่ายังไม่คุ้มหรอกที่จะหมุนนะครับ
ต่อมาผมก็จะหมุนวงล้อของตัวหลักให้ดูเลยครับ ตัวหลักของผม VIP ระดับ 7 ละ ผมก็จะได้ลุ้นถึงขั้นทุกขั้นเลยยกเว้นขั้นแจ็คพอตตรงกลางนะครับ อันนี้ผมจะได้หมุนฟรีครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเลยรอบแรกได้มา 3 คูปองนะครับ คูปองนี้เราก็สามารถเอาไปแลกรางวัลได้ตั้งแต่ชิปในเกมรวมถึงบัตรเติมเงินนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะหมุนแบบเสียเงิน 30,000 ชิปให้ดูนะครับ ผมสามารถหมุนแบบเสียเงิน 30,000 ชิปได้ 3 ครั้งนะครับ มารอดูกันครับผมได้ลุ้นในชั้น 2 แล้วครับ รอบนี้ยังดีได้มา 5,000 ครับ ไม่ค่อยคุ้มเลยครับเสียไป 30,000 เดี๋ยวผมหมุนอีกรอบหนึ่งให้ดูครับได้ลุ้นชั้น 3 นะครับ คุ้มแล้วครับชั้นนี้ เอาละครับ อันนี้คือได้ลุ้นชั้น 4 แล้วครับ มีรางวัลแจ็คพอต 50% ให้ลุ้นด้วยนะครับ อันนี้เอาละครับ ได้มา 100,000 ชิปนะครับ คุ้มแล้วครับที่เราหมุนไป 2 รอบ 60,000 นะครับ ถัดจากเมนูวงล้อประจำวันก็จะเป็นรางวัลออนไลน์นะครับ รางวัลออนไลน์จะนับจาก จำนวนเวลาที่เราเข้าออนไลน์ในเกมนี้ ซึ่งระดับสูงสุดก็คือ 2 ชั่วโมง โดยถ้าเราออนไลน์ครบ 2 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้ชิปฟรีรวมทั้งหมด รวมแล้วประมาณ 20,000 ชิปเลยนะครับ การออนไลน์นี่เราไม่จำเป็นต้องเข้าเล่นเกมเลยนะครับ แค่เราเปิดเกมเนี่ยทิ้งไว้เราก็จะสามารถได้รับรางวัลนี้แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ผมออนไลน์ครบ 30 นาที ผมได้รับอีก 1 รางวัลละ 1,000 ชิป เนี่ยถ้าเราออนไลน์ครบ 2 ชั่วโมงวันนั้นเราก็ได้เกือบเกือบ 20,000 ชิปแล้วครับ และรางวัลสุดท้ายก็จะเป็นรางวัลล็อกอินนี่ครับ รางวัลล็อกอินก็จะเป็นรางวัลสำหรับคนที่เป็น VIP 1 ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าเราล็อกอินตามเวลาที่เขากำหนด ก็คือเที่ยงถึงบ่าย2แล้วก็4ทุ่มถึงเที่ยงคืน 2 เวลาเนี่ย ถ้าล็อกอินในเวลานี้เราจะได้รับชิปฟรีอีก 2,000 ชิปเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น รายการชิปฟรีที่เราได้รับในแต่ละวันโดยไม่ต้องเข้าเล่นเกมนะครับ ชิปทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยเราก็สามารถ นำมาแลกรางวัลได้ตรงนี้ครับร้านแลกรางวัล โดยรางวัลที่มีให้แลกจากชิปก็จะมีตั้งแต่บัตรเติมเงิน True Money สร้อยทอง โทรศัพท์มือถือมียัน iPhone XR เลยครับ และก็ตอนที่เราหมุนวงล้อที่เราได้ตัวคูปองมา เราก็สามารถนำมาแลกบัตรเติมเงิน True Money ได้เช่นกัน แล้วก็สามารถแลกโทรศัพท์มือถือสร้อยทองได้เหมือนกันเลยครับ เนี่ยตัวผมเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามีขายชิปเนาะผมก็นำมาแลกแล้วเนี่ยได้บัตร True Money มา 500 บาทแล้วนะครับเนี่ยนำไปเติมเรียบร้อยแล้วครับ 500 บาท แต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงๆนะครับคือบัตร True Money 500 บาท ถ้าเราแลกเราต้องใช้ชิปทั้งหมด5,300,000 ชิปในการแลกเลยนะครับ ซึ่ง5,300,000 ชิปเนี่ย เราสามารถนำชิปไปขายได้ 5 ล้านชิปในราคา 500 บาท แล้วก็ยังเหลือเงินชิปในเกมไว้ให้เล่นต่ออีก 300,000 ชิปนะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่า นำชิปไปขายมันจะคุ้มกว่าการนำมาแลกบัตร True Money ครับ
ต่อมาผมก็จะแนะนำระบบ VIP นะครับ โดยระดับ VIP เราก็เช็คได้ตรงรูปโปรไฟล์ของเราด้านซ้ายบนนี่เลยครับ ตอนนี้ผมก็ระดับ VIP 7 แล้วนะครับ สามารถเช็คสิทธิพิเศษได้โดยกดเข้าไปตรงเมนูนี้เลยครับ นี่กดเข้ามาตรงรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็จะเจอกับ หน้าเช็คระดับ VIP นะครับ โดยตอนนี้ผม VIP 7 เนี่ยต้องเติมเงินอีก 408 บาท ถึงจะกลายเป็น VIP 8 นะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินอย่างเดียวนะครับ ก็คือ เราสามารถสะสมจำนวนการใช้ชิปได้ด้วยเนี่ยอย่างผมถ้าจะเป็น VIP 8 ต้องสะสมการใช้ชิปให้ถึง 2,500 ล้านชิปนะครับ และ VIP 7 ที่ผมเป็นอยู่เนี่ยคือผม สะสมการใช้ชิปมาแล้วประมาณ 1,779 ล้านชิปนะครับ โดยนอกจาก VIP สูงขึ้นเราจะได้ลุ้นวงล้อในขั้นสูงขึ้นแล้ว มันจะช่วยอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถส่งชิปได้เยอะขึ้นต่อวันครับ อย่างผม VIP 7 เนี่ยสามารถส่งชิปได้ 30 ล้านชิปต่อวัน ถ้าเป็น VIP 8 ก็สามารถส่งชิปได้ 45 ล้านชิปต่อวันนะครับ ยิ่ง VIP สูงเราก็จะยิ่งส่งชิปได้เยอะขึ้น ซึ่งการส่งชิปเนี่ยจะเป็น
การส่งชิปไปให้คนอื่นครับเพื่อขายครับนี่ ดูอย่างของผมนะครับ ผม เพิ่งเริ่มเล่นมาประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยผมส่งชิปขายไปแล้วประมาณ 10 กว่าล้านชิป ซึ่งนับเป็นเงินทั้งหมดก็รวมๆแล้ว1,000 กว่าบาทแล้วครับ
แต่การที่เราจะส่งชิปไปขายคนอื่นได้ เราต้องมีระดับ VIP ขั้นต่ำถึงระดับ 3 ก่อนนะครับ ซึ่งก็ต้องเติมเงินประมาณ 300 กว่าบาทเพื่อให้ได้ VIP 3 ครับ แต่ถ้าใครไม่อยากจะเติมเงินเลยจริงๆ แล้วมีชิปเนี่ยเราก็สามารถนำมาแลกรางวัลที่ร้านแลกรางวัลได้เลยนะครับ เพราะว่าการแลกรางวัลที่ร้านแลกรางวัลไม่จำเป็นจะต้องมีระดับ VIP เราก็สามารถแลกได้ครับ
และนอกจากการที่เราจะได้ชิปฟรีในระบบเกมจากการสมัครสมาชิกใหม่ 20,000 ชิป จากการกรอกโค้ด 100,000 ชิป แล้วก็จากการที่เราออนไลน์ครบ 2 ชั่วโมงทุกวันรวมถึงหมุนวงล้อประมาณวันละ 20,000 ชิปแล้วนะครับ เรายังสามารถได้รับชิปฟรีๆโดยไม่ต้องเล่นเกมอีกหนึ่งวิธีนั่นก็คือ การสมัครระบบตัวแทนครับ ระบบตัวแทนนี่ก็จะเป็นระบบชวนเพื่อนครับ โดยถ้าเราชวนใครมาแล้วเขากรอกโค้ดของเราเพื่อที่จะได้รับ 100,000 ชิปไป เราก็จะได้ชิปมาทั้งหมดต่อคน 150,000 ชิปนะครับ และนอกจากที่เราจะได้จากการที่เขาเอาโค้ดเราไปกรอก 150,000 ชิปต่อคนแล้ว เรายังได้ชิปจากการที่เขาเล่นเสียอีกด้วยครับ คือถ้าอาทิตย์ไหนเขาเล่นติดลบ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากยอดที่เขาติดลบด้วยนะครับ อย่างอาทิตย์นี้ผมก็มียอดสะสมชิปอยู่แล้ว 2 ล้านชิปนะครับ จากการที่เขาเล่นแล้วลบนะครับ เนี่ยเราสามารถเลือกดูเป็นรายคนได้เลยนะครับ ว่าคนนี้บวกเท่าไหร่ลบเท่าไหร่ ถ้าคนไหนที่เขาเล่นแล้วบวกก็จะเป็นยอดติดลบ คนไหนที่เขาเล่นแล้วลบก็จะเป็นยอดบวกครับ ส่วนหน้านี้ที่เห็นผมติดลบ2 ล้าน3แสนนี่มันเป็นยอดของอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วคนที่เอาโค้ดของผมไปกรอกอ่ะเขาเล่นแล้วบวกกันเยอะ คือถ้าเขาบวกกันเยอะๆเนี่ยเราก็จะติดลบได้นะครับ แต่ดูนะครับตรงยอดถอนสะสม ยอดถอนสะสมคือยอดทั้งหมดที่เราได้จากระบบตัวแทนนะครับ ผมทำมาประมาณ 2 เดือนนะครับ ยอดถอนสะสมผมอยู่ที่ 44 ล้าน5แสนชิปครับ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินจริงนะครับ 1 ล้านชิปเท่ากับ 100 บาทเนี่ย ผมก็ถอนไปแล้วทั้งหมด 4,500 บาทจากระบบตัวแทนนะครับ
นี่ดูหน้านี้นะครับ คือผลตอบแทนที่เราได้จากการที่สมาชิกที่มาสมัครกับเราเล่นได้เสียเนี่ย เราไม่ได้จะได้เฉพาะคนที่มาสมัครกับเราเท่านั้นนะครับ ถ้าคนที่มาสมัครกับเราแนะนำสมาชิกมาต่อ เราก็จะมีสิทธิ์ได้ รายได้จากการที่คนมาสมัครต่อเราแนะนำสมาชิกด้วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยจะได้รับเป็นทอดๆไปเรื่อยเป็นเครือข่ายเลยครับ ยิ่งคนที่มาสมัครกับเราชวนคนมาได้เยอะเท่าไหร่ สร้างเครือข่ายได้ใหญ่เท่าไหร่ เราก็จะได้รับรายได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากตรงนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
และที่ผมพูดไปทั้งหมดก็จะเป็นการหาชิปฟรีๆในเกมโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเล่นเกมแม้แต่เกมเดียวเลยนะครับ เพียงแค่สมัครสมาชิกใหม่กรอกโค้ดล็อกอินทุกๆวัน แล้วก็หาเพื่อนมาสมัครต่อเราก็จะได้ชิปฟรีๆแล้ว ต่อมาก็จะเป็นวิธีการส่งชิปเพื่อขายเอาเป็นเงินจริงนะครับ โดย 1 ล้านชิปเราจะขายได้ 100 บาทนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้อัพแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับสำหรับการขายชิปโดยเฉพาะ แต่ว่าอันนี้ผมได้นำมาอัปเดตเผื่อเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่ดูคลิปนี้จะได้รู้ว่าเกมนี้มันสามารถขายชิปได้จริงๆแล้วขายได้ง่ายๆเลยครับ มาดูวิธีการกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็มี 7,800,000 ชิปนะครับ ถ้าขายทั้งหมดก็จะได้ 780 บาทนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะขายให้ดูก่อน 5 ล้านชิปแล้วกัน ที่เหลือเดี๋ยวจะเก็บไว้เล่นทำทุนต่อนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาที่เมนูส่งชิปตรงมุมขวาบนนี่เลยครับ กดเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเราก็เจอกับ ID ของคนที่ได้รับการยืนยันจากทาง Royal Casino นะครับว่าสามารถซื้อและขายชิปได้อย่างปลอดภัย สังเกตดู ID ของพวกนี้ก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันติดกัน 5 หลักครับ อย่าง 88888 เนี่ยครับ ปกติผมก็จะซื้อขายกับ 88888 นะครับ เพราะว่าเขาอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง เวลาบางทีเราได้มาดึกๆเนี่ย อยากจะเอาเงินออกมาใช้ก่อน เราก็สามารถขายได้เกือบตลอดเวลาเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาตรงไอคอนไลน์ตรงนี้นะครับ หลังชื่อคนที่เราจะขายกดไปเลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้แอดเพื่อนมันก็จะขึ้นให้แอดเพื่อนนะครับ เราก็บอกเขาไปว่าเราจะขายชิป 5M นะครับ เขาก็จะให้เราแจ้งตามนี้นะครับ เลข ID ในเกม ชื่อในเกม เลขบัญชีธนาคาร ชื่อธนาคาร ชื่อบัญชี เบอร์โทร แล้วก็ ID Line นะครับ เราก็แจ้งเขาไปนะครับเสร็จแล้วก็รอเขาตอบมานะครับ เขาตอบมาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ต้องส่งชิปเข้า ID 88888 ครับ เข้ามาที่เกมเลยนะครับ แล้วก็กดคลิกตรงไอคอนกล่องของขวัญข้างหลังไอคอนไลน์เนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกจำนวนที่เราจะขายไปนะครับ นี่ของผมจะขาย 5 ล้านชิปนะครับ สังเกตตรงด้านขวาของปุ่มตกลงนะครับ มันจะมีติ๊กถูกว่ายกเว้น OTP นะครับ อันนี้ผมเป็นคนตั้งเองเพราะว่า ID ของผมใช้เบอร์โทรศัพท์คนอื่นในการสมัคร เวลาที่เราจะส่งชิปให้ใคร มันจะต้องใช้รหัสส่งไปใน SMS ของเบอร์นั้นครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะรบกวนเขา ผมก็เลยกดปิดไว้ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ปิดแล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ตัวเองในการสมัคร ID ผมก็แนะนำให้เปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นการรักษาความปลอดภัยของ ID เราอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมีคนแฮ็ก ID เราเอา ID ของเราไปเข้าในเครื่องของเขาเนี่ย เขาก็จะไม่สามารถส่งชิปได้ เพราะว่าการส่งชิปมันก็ต้องมาเอาเบอร์ SMS ของเราอยู่ดีครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำให้ ID เราปลอดภัยขึ้น ไม่ต้องกลัวใครมาแฮ็ก ID แล้วส่งชิปง่ายๆครับ ของผมก็จะส่งชิป 5 ล้านชิปนะครับ ก็ขั้นตอนต่อมาเราก็กดตกลงเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ตั้งยกเว้น OTP หลังจากที่เรากดตกลง มันก็จะมีกล่องขึ้นมาให้เราใส่รหัสที่ได้จาก SMS นะครับ เราก็แค่ใส่รหัสที่ขึ้นมาใน SMS โทรศัพท์เรา แล้วก็กด ยืนยันต่อไปได้เลยครับ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมอย่าง 5 ล้านชิปก็จะเสียค่าธรรมเนียม 190,000 ชิปนะครับ ซึ่งก็ไม่เยอะมาก เราก็กดตกลงต่อเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้มันจะขึ้นว่าส่งสำเร็จแล้วนะครับ อยู่ตรงประวัติการส่งของเราแล้วนะครับ นี่ 5 ล้านชิป เสร็จแล้วเราก็แคปรูปแล้วก็เข้ามาในไลน์คุยกับเขาเลยครับ นี่ครับ ส่งรูปให้เขาเลยครับ เพื่อจะได้ตรวจสอบง่ายๆ เดี๋ยวก็รอสักพักนะครับ เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ ตอนนี้เขาก็ได้โอนเงินมาให้เราแล้วนะครับ ส่งสลิปมายืนยันด้วยครับ 500 บาทสำหรับ 5 ล้านชิปนะครับ จะเห็นได้ว่าการซื้อขายชิปมันไม่ได้ยากหรือใช้เวลานานเลยนะครับ เพียงแค่ทักไปส่งชิปให้เขา แล้วก็เตรียมรอรับเงินแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดเล่นแล้วชิปหมด อยากจะซื้อชิป ก็สามารถทำได้ด้วยวิธีเหมือนกันนี่เลยนะครับ ทักไลน์เขาไป แล้วก็บอกว่าจะซื้อชิปจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็ให้ ID เขาไป เสร็จแล้วเราก็โอนเงินให้เขาตามจำนวนที่ เราจะซื้อนะครับ โดยปกติเขาจะขายกัน ล้านชิปเท่ากับ 110 ถึง 115 บาทนะครับ พอเราโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไปยืนยันแล้วนะครับ เขาก็จะส่งชิปมาให้เราทันทีตามจำนวนที่เราสั่งซื้อไปเลยครับ สำหรับใครที่สนจะสมัครระบบตัวแทนต่อแล้วติดตรงไหนเนี่ยก็ทักมาสอบถามผมทางลิงก์เพจ Facebook ข้างล่างนี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์เพจ Facebook ตามลิงก์ด้านล่าง แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube นี้ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำทริคในการเล่นเกม Royal Casino ให้บวกนะครับ โดยจะเป็นในส่วนของเกม Baccarat แล้วก็ Hilo ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะหาเงินเพิ่มจากการเล่นเกมด้วยนะครับ นอกจากการที่จะได้รับชิปฟรีๆจากนอกระบบเกมแล้วนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ